จังหวัดที่อยู่ตอนเหนือสุดของประเทศไทยนะครับก็คือจังหวัดเชียงราย และจังหวัดเชียงรายก็มีอำเภอหนึ่งที่น่าสนใจมากคืออำเภอเชียงแสน ซึ่งเป็นแหล่งอารยธรรมของอาณาจักรล้านนาโบราณ เมืองเชียงแสนแห่งนี้นะครับเป็นเมืองสำคัญมากเลยนะครับทางด้านเศรษฐกิจก็ติดอยู่กับฝั่งลาวและพม่าด้วย แล้วก็มีแม่น้ำโขงกั้นกลางโดยที่มีกำแพงเมืองโบราณล้อมรอบอยู่นะครับในเมืองเลย นับว่าเป็นเมืองสำคัญทางเศรษฐกิจทั้งในอดีตและปัจจุบันมากๆเลยนะครับ และในคลิปนี้ผมก็พาทุกท่านไปแอ่วเหนือด้วยกันนะครับ ไปที่อำเภอเชียงแสนแห่งนี้แหละครับ เพื่อจะได้ไปดูจุดที่น่าสนใจและเป็นไฮไลท์สำคัญของอำเภอเชียงแสนเลยนะครับ นั่นคือวัดแห่งนี้ครับ ที่วัดแห่งนี้มีสกายวอล์กด้วยนะครับ ไปชมกันเลยครับผม ม่วนหมานฟิล์มเต็มใจนำเสนอ สกายวอล์คเชียงแสน สกายวอล์คผาเงาสามแผ่นดิน วัดพระธาตุผาเงาจังหวัดเชียงราย ที่เห็นอยู่นี้คือกำแพงของวัดพระธาตุผาเงานะครับอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย ที่จอดรถก็มีเยอะนะครับด้านหน้าก็มีที่จอดแต่ผมเลือกไปจอดด้านหลังดีกว่าครับ เพราะว่าดูว่าจะกว้างขวางกว่า โอ้ที่วัดพระธาตุผาเงานี่นะครับ เชียงแสนก็มีศิลปะไทยนะครับสถาปัตยกรรมไทยสวยงามมากเลย เป็นอาคารกลางน้ำนะครับสวยมาก โอ้ ทรงคุณค่าจริงๆครับ10 บาทนะครับ
น่าสงสารหลังมันจังเลยดูดิ
มีเต่าด้วยนะจ๊ะนี่ไง เต่า
อุ้ยอย่ากินถุงพลาสติกนะลูก
มีถุงพลาสติกด้วยโอ้กำลังมองหน้าเลยล่ะโอ้ ข้างหลังที่เราเห็นนะครับ เป็น สถานที่สำคัญนะครับมี สถาปัตยกรรมล้านนานะครับ ซึ่งผสมเจือปนกับ สถาปัตยกรรมลาวด้วยนะครับ อันนี้เป็นหอพระไตรปิฎก เห็นว่าเก็บพระไตรปิฎกอยู่หลายภาษาเลยนะครับไปดูกันดีกว่า อาคารไม้ด้วย นี่เป็นหอพระไตรปิฎกนะครับ ว้าว โอ้โห โอ้โห ลงรักปิดทองกันสวยงามเลย ว้าว
นี่ประเทศอินเดีย
เนี่ย
นี่คือประเทศไทย
มีตู้ที่เก็บพระไตรปิฎกนะครับ จากประเทศไทยนะครับ ภาษาไทย อันนี้ตู้เก็บ ประเทศอินเดีย อีกอ่ะเนี่ย
นี่ประเทศกัมพูชา
กัมพูชาภาษากัมพูชา โอ้ ประเทศอังกฤษโอ้ แล้วเนี่ยคืออะไรเนี่ย ประเทศลาว นี่ประเทศลาวนะครับ อันนี้ นี่คืออะไรเอ่ย ศรีลังกา ประเทศญี่ปุ่นนะครับประเทศญี่ปุ่น ประเทศจีน และก็ประเทศพม่านะครับ มีกี่ภาษาเนี่ยตกลงแล้ว
1 2 3 4 5 6 7 8 9
1 2 9 ภาษา หอพระไตรปิฎกนี้นะครับแห่งนี้อาคารนี้บรรจุพระไตรปิฎกที่อยู่ในตู้ต่างๆนะครับจำนวน9ภาษาเลยนะครับ สวยงามมากและเป็นอาคารไม้สักลงรักปิดทองอย่างสวยงามมาก ข้างบนสวยมาก โอ้โหนี่มัน ระยิบระยับแพรวพราว งดงามจริง สุดยอดเลยสุดยอดสุดยอดสุดยอด ฮะ สวยสวยเป็นงานศิลปะ สถาปัตยกรรมไทยที่สวยงามมาก โอ้รายละเอียดเยอะเลยนะ เป็นลวดลาย ด้านนอกอาคารก็สวยงามไม่แพ้กันครับเป็นไม้แกะสลัก สวยงามเลยครับ งดงามจริงๆครับทั้งด้านนอกและด้านใน ชื่นชมสถาปัตยกรรมพอสมควรนะครับ เราไปดูจุดชมวิวมุมสูงสกายวอล์คผาเงาสามแผ่นดินกันดีกว่าครับ ต้องเสียค่ารถขึ้นไปนะครับทั้งไปและกลับรวมแล้ว30 บาทครับเป็นการสนับสนุนชุมชนในการบริการท่องเที่ยวครับผม ไปเลยครับขึ้นรถเลยไป นี่ เอา นั่งรถขึ้นมาไม่นานนะครับ ระยะทางก็ประมาณ 1 กิโลเมตรก็ถึงยอดเขาแล้วนะครับ ทำไมหมู่นี้เขาเดินกันครับ
เดินมาขึ้นรถตรงข้างล่าง
อ๋อ ไม่ได้ขึ้นมารับข้างบน
ไม่ครับ มาส่งขึ้นข้างบนแล้วก็ รถไปรออยู่ข้างล่าง
ครับ
ตรงนี้เป็นจุดจำหน่ายบัตรเข้าสกายวอล์ค
ของสกายวอล์ค
ครับแล้วก็เดินไปนู่น
เราต้องซื้อบัตรขึ้นสกายวอล์กก่อนนะครับ เมื่อกี้เป็นแค่ค่ารถนะครับ สำหรับซื้อบัตรจำหน่ายสกายวอล์ก สกายวอล์กนี่ครับ ผาเงานะครับผาเงา จำหน่ายบัตรสกายวอล์กนะครับ มีบริการรถ
เราก็
จอมยุทธเลย ไหนครับ ตอนนี้ได้บัตรแล้วใช่ไหมครับ จะไปไหนครับ
ไปสกายวอล์คค่ะ
สกายวอล์คที่เชียงแสนนะครับ ที่วัด พระธาตุผาเงา เอาล่ะ มาดูกันดีกว่าว่าที่เชียงแสนนี้จะเป็นยังไงนะครับ เห็นว่าเห็นถึง2ประเทศเลยนะ ไทย ลาว แล้วก็พม่านะครับ นี่เลยบรรยากาศครับของสกายวอล์ค ฝั่งนี้จะเป็น พระธาตุนะครับ พระธาตุผาเงา ที่เห็นอยู่นี้นะครับ ไกลสุดหูสุดตาเลยนะครับ ก็คือประเทศเพื่อนบ้านของเราคือประเทศลาวและประเทศพม่านะครับ โดยมีแม่น้ำโขงกั้นขวางอยู่นะครับ และสกายวอล์กที่ทางวัดเขาจัดสร้างขึ้นนะครับ ก็ยื่นออกไปจากภูเขานะครับ สวยงามอลังการ สัมผัสธรรมชาติสุดๆเลยครับ เราลองเข้าไปดูกันดีกว่าครับว่าสกายวอล์กจะเป็นยังไง
เราต้องหยิบรองเท้ามาก่อนนะครับ
ใส่รองเท้าเรียบร้อย
เท้านะฮะถุงเท้าเราหยิบแล้วเราไปนั่งสวมที่เก้าอี้นะครับใส่ครอบทับรองเท้าได้เลยนะครับไม่ถอดรองเท้าออกนะครับ
สวมทับรองเท้าไปเลย โอ้โหสกายวอล์กที่เชียงแสน ที่วัดพระธาตุผาเงา แล้วดูสิครับมีต้นไม้สีแดงด้วย เดี๋ยวดิ โอ้โหต้นไม้แดงนะครับ ต้นไม้แดง โอ้ สกายวอล์ก ที่เชียงแสนจังหวัดเชียงราย ฝั่งนู้นเป็นฝั่งประเทศลาวนะครับ และฟากนู้นเลย ฝั่งนู้นเลยนะครับเป็นฝั่งพม่า และตรงนี้เป็นฝั่ง Thailand นะครับ ดูบรรยากาศรอบๆเลย สวยงามสุดยอด โอ้พื้นสกายวอล์กกับต้นไม้แดง เป็นปรัชญาทางธรรม <laughs> สีแดงๆครับ ดูที่มีผลไม้ป่ะ ยอด ต้นไม้นี่ช่วยเป็นร่มเงา เอาล่ะ คืนรองเท้านะครับ เป็นไงครับสกายวอล์ก วอล์กจริงๆป่ะ
วอล์กจริง
มันจะมีโซนนี้ด้วยนะโซนขายของ โซนขายของนะจ๊ะ โซนขายของขายของขายของ
ท่านที่มาใหม่นะครับถุงเท้าในถังสีฟ้านะครับใส่
โอ้ ว้าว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  นี่ครับสามประเทศเราอยู่ที่สามประเทศเรามองเห็นสามประเทศเลย ไทยพม่าลาวเป็นพี่น้องกัน หลังจากที่เรา ไปขึ้นสกายวอล์กนะครับชมพระธาตุแล้วก็ มาแวะเวียน ทางลงนะครับ เรากำลังลงไป ขึ้นรถใช่ไหมครับ เขาให้เดินลงไปขึ้นรถข้างล่างนะครับ ขากลับนั่งสองแถว กลับมาเลยนี่ทางลงนะครับ ผมจะดีใจเป็นที่สุดนะครับถ้าทุกท่านจะมีโอกาสได้เขียนคอมเมนต์แนะนำติชมด้านล่างหรือกด Subscribe กดติดตามในช่อง YouTube และ Facebook ม่วนหมาน และขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ